ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Morimens เกมนี้เป็นเกมการ์ดผสมผสานกันแนว roguelite นะครับผมก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมเล่นนะครับมันจะเป็นลักษณะของการตะลุย dungeon ด้วยนะครับผ่านไปในแต่ละด่านก็จะมีการได้รับ buff โบนัสที่แตกต่างกันไปครับแต่ว่า buff มันก็จะอยู่แค่เฉพาะการเล่นรอบนี้เท่านั้นส่วนที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้เลยคือ artwork ครับดูค่อนข้างดีนะแล้วก็ออกแนวแบบ dark ๆมืดมนหน่อยอ่ะและที่สำคัญเลยคือเกมนี้มันรองรับภาษาไทยด้วยนะครับผมแต่ว่ามันใช้ Chat GPT ในการแปลผมลองอ่านดูแล้วมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่อ่ะก็เลยคิดว่าเล่นภาษาอังกฤษต่อไปดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาตัวอย่างของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับผมการต่อสู้จะอยู่ตรงนี้นะด้านขวาบนนะครับจริงๆมันก็มี dungeon หลากหลายประเภทอะแต่ว่ามันก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปโฟกัสที่เนื้อเรื่องหลักก่อนกันแล้วกันเนาะก่อนจะเริ่มต่อสู้นะครับเขาจะให้เราจัดทีมก่อนลงได้4คนนะครับผมกดตัวนี้ก็ได้แล้วเราก็เลือกว่าจะเอาใครเข้าใครออกแต่ว่าเราไม่สามารถเอาฝ่ายที่มันคอนฟ lict หรือว่าไม่ถูกกันลงไปด้วยกันได้อันนี้โคตรเซ็งเลยอุตส่าห์มีสีทองแต่ว่าลงไม่ได้ซะอย่างนั้น พอเลือกตัวละครเสร็จแล้วนะครับให้เลือกพวกอุปกรณ์ด้วยนะถ้ามีก็คือกดเข้าไปใส่ได้เลยครับกดตัวนี้ก็ได้นะครับมันจะใส่ที่เหมาะสมกับตัวละครให้เลยนะครับแล้วก็การพวกนี้ด้วยที่มีรูว่างอยู่กดตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเขาจะใส่ที่ดีที่สุดให้ แล้วก็มี skill ultimate ที่อยู่ด้านซ้ายล่างด้วยนะแต่ว่าช่วงต้นมันมีแค่ใบนี้ใบเดียวเท่านั้นก็ใส่ไปก่อนกันละกันเอาล่ะทีนี้มาดูวิธีการเดินใน dungeon แล้วกันนะครับจริงๆแล้วเราไปได้ทุกช่องนะครับแต่ละช่องก็อาจจะมีเอฟเฟกต์หรือว่ามีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็กดไปเลยครับไม่ต้องเสียเวลามากก็ได้ครับเนี่ยช่องว่างเนี้ยลงได้เลยส่วนอันนี้ลงแล้วได้ตังค์นะครับลงไปได้เลยนะครับแล้วเราย้อนกลับไปได้ด้วยนะตอนแรกนึกว่าแบบเป็นแนว roguelite สมบูรณ์แบบเดินไปแล้วไปเลยเปล่าครับอันนี้คือเราเดินมั่วซั่วทั่ว dungeon เลยครับผมโอเคอะเมื่อเจอการต่อสู้นะครับอันนี้ก็เราต้องพิจารณาการเล่นให้ดีนะครับอันนี้มันเป็นพวกกีกีไงเราอาจจะไม่ค่อยเพ่งเล็งเรื่องของการป้องกันมากก็ได้เน้นโจมตีไปก่อนคือเน้นให้มันตายๆไปกันก่อนนั่นแหละก็อันนี้จะมีเรื่องของพลังงานอยู่ด้วยนะครับ turn นึงเนี่ยเราจะใช้ได้หมด5พลังงานด้วยกันแต่มันก็จะมีบางใบใช่ไหมเช่นอันนี้0ก็คือใช้ได้เลยก็ใช้ไปเถอะส่วนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถของน้องคนเมื่อกี้ที่ผมใช้มันจะเติมค่าพลังให้กับตัวละครก็จะทำให้ ถ้าเกิดท่านี้เต็ม ถ้าเกิดค่านี้เต็มก็จะสามารถใช้ skill ultimate ของตัวละครได้นั่นเองครับ ทีนี้มันจะมีการ์ดอีกใบหนึ่งคือ X นะครับต้องอ่านความสามารถด้วยว่า X คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือเราจะสามารถกางโล่ได้ตามจำนวนพลังงานที่มีนั่นเองนะครับผมอันนี้ยังไม่ใช้เนาะเพราะว่าผมจะเน้นโจมตีเป็นหลักนะครับส่วนคนที่โจมตีได้คือคนนี้เห็นไหมdeal 7 damage to a random enemy งั้นก็จัดไปเลยครับ โจมตี3ครั้งครับผมแล้วก็ไม่มีการโจมตีแล้วมีแต่การป้องกันนะครับงั้นเดี๋ยวผมใช้ท่านี้ไปเลยก็ได้ โอเคเสร็จแล้วก็จบ turn นะครับแล้วก็รอดูศัตรู เขาจะโจมตีตามที่เราเห็นด้านบนเลยเห็นไหมสร้าง damage เท่าไหร่มี debuff อะไรไหมนู่นนั่นนี่สำหรับสัญลักษณ์ที่เห็นนะครับนี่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 ตรงนี้นะตรงนี้นะ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเราจะสามารถโจมตีได้แรงขึ้นนะครับส่วนอันนี้คือเราโจมตีได้เบาลงนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราออก action ใดๆเราจะได้รับแต้ม skill ultimate มากกว่าปกติ 21% จริงๆมันจะมีสัญลักษณ์อื่นอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นรูปหัวใจก็คือเราจะโจมตีศัตรูที่ติดหัวใจแรงขึ้น 50% เลยนะโอเคอ่ะ turn นี้มีการให้เล่นเยอะเลยครับเอาอะไรก่อนดีโจมตีได้ไหมนี่เอาไม่มีเลยจริงๆตัวนี้โจมตีได้แต่การ์ดใบนี้ไม่ใช่โจมตีงั้นอันนี้แล้วกันโจมตีครับ โอ้แรงเปล่าไม่รู้ครับผมงั้นเดี๋ยวเอานี้เลยกันการ์ดนี้คือเราได้มาตั้งแต่ตอนต้นด่านเลยนะครับเอาคนนี้แล้วกันได้รับแต้ม skill ultimate ไปเลย40แต้มนะครับแล้วก็อันนี้โจมตีด้วย ที่เหลือไม่มีโจมตีอ๋อมีใบหนึ่งนี่คือมันต้องอ่านจริงๆอ่ะแล้วก็ต้องจำไว้ว่าการ์ดไหนมันเป็นโจมตีไงส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็น1แต้มอ่ะมันจะเขียนไว้ตรงๆเลยว่าเป็นโจมตีหรือป้องกันถ้าเป็น2แต้มขึ้นไปต้องอ่านอย่างเดียว โอเคเสียเลือดไป2หน่วยครับเพราะว่าผมมีการกางโล่เป็นระยะระยะเนาะ เอาละ turn นี้ครับผม เหมือนเดิมครับโจมตีไป แล้วก็เหลือเลือดแค่นี้มีการ์ดโจมตีอีกไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีเลยนะเนี่ยดูดิไม่มีการ์ดโจมตีเลยครับ งั้นก็กางโล่ไปแล้วกันเติมเลือดด้วย กางโล่ไปเลยไม่มีการโจมตีกางโล่รัวๆแล้ว turn ต่อไปมันก็ไม่ได้โจมตีเราด้วยมัน buff ตัวเอง ก็เลยได้ว่า wave แรกนี่สบายๆครับเป็นพวกกีกีอย่างที่บอกไม่ต้องซีเรียสอะไรมากค่อยไปซีเรียสตอนสู้กับบอสทีเดียวครับ โอเคจบเรียบร้อยจ้า1 wave พอชนะแล้วเขาจะมีการ์ดให้เลือกด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเลือกการ์ดอะไรครับผมว่าผมเอาเกี่ยวกับโจมตีดีกว่าเพราะเมื่อกี้ไม่ค่อยได้มีการ์ดโจมตีโผล่มาเลยใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วเราก็เดิน dungeon ไปต่อได้เลยนะครับก็ลุ้นๆกันไปว่าจะเจออะไรบ้างนั่นเองครับส่วนช่องที่พิสดารหน่อยจะมี2อันนะครับอันนี้คือเติมเลือดนั่นแหละเดินเข้าไปได้เลยจะมีให้เลือกว่าเราจะเติมเลือดหรือว่าจะชุบชีวิตในกรณีที่มีคนตายอ่ะก็คือเลือกได้แต่ตอนนี้เลือดผมเต็มไงก็เสียดายไปเปล่าๆเลยนะครับอาจจะมาลงช่องนี้ก่อนก็ได้เพราะช่องเนี้ยมันเป็นช่องที่เอาไว้ใช้ในการซื้อของนะครับดูด้านขวาบนได้เรามีเงินเท่าไหร่ก็ลองเช็คดูครับว่าของชิ้นไหนเนี่ยมันบวกการเล่นให้กับเราได้เป็นอย่างดีในรอบนี้คือซื้อแล้วมันหายไปในรอบนี้เลยนะไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยซื้อแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามันจะมีต่ออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เลือกให้ดีกันละกัน แล้วก็เดินทางมาถึงบอสจนได้ครับผมบอสหมาเลือด400กว่านะครับโอเคเล่นเลยแล้วกันมาอันนี้เติม ulti ให้คนนี้
燃えないように。
อันนี้เป็นการ์ดพิเศษที่ได้มาจากการเล่นรอบนี้ครับกลางโล่ครับผมอุ้ย ulti เต็มแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ตีไปก่อนแล้วกันไป โอเคแรงอยู่ครับผมเฮ้ยลืมเลยศัตรูตีเรา12หน่วยแต่เรากลางโล่แค่7เท่านั้นเองครับเจ็บหนักอยู่ เลือดหายไป7หน่วยครับ skill ulti เต็มเลยด้านซ้ายบน อันนี้บวก skill ulti 40แต้มเอาเลยครับใช้เลยก็แล้วกันคือของคนนี้มันจะทำให้ศัตรูติดพิษด้วยครับ ไป
いらっしゃいませ。
ฮิวด้วยครับผมเนี่ยศัตรูติดพิษไปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเอาคนนี้ด้วยแล้วกันไปเพิ่มพลังให้ฝ่ายเราได้ด้วยครับฮิวด้วยแล้วก็ buff ด้วย
滴る血は歌のよう。
เดี๋ยวดูดิเพิ่ม cri นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดแล้วก็ใช้คนนี้ต่อครับคนนี้คือโจมตีหนักครับ แต่ว่าโจมตีหมู่น่าเสียดาย ศัตรูมีบอสตัวเดียวไงถ้ามีหลายตัวก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับผมทีนี้เราใช้ใบนี้ต่อเลยแล้วกันครับทำให้ศัตรูเสียเลือดไม่ใช่เสียเลือดติดพิษติดพิษติดพิษก็รัวๆเลยดูดิแล้วก็โจมตีต่อเนื่องไปครับ อุ้ย skill ultimate เต็มแล้วด้วยเก็บไว้ turn หน้าดีกว่า และดันจำไม่ได้ด้วยว่า skill ultimate ทำอะไร
まだ終わっていません。
โดนไปหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ติดพิษไปเยี่ยม skill ulti ของคนนี้มาเลยแล้วกัน
僕は
กลางโล่
主君を守る。
แล้วก็บวกพลังโจมตีเข้าไปอีกแล้วก็การ ultimate ครับผมอันนี้จะทำให้ศัตรูอ่อนแอเนาะโจมตีเราเบาลง 25% นะครับแล้วก็จะติดไอ้นี่ด้วยไอ้หัวใจอ่ะหัวใจนี้จะทำให้เราโจมตีศัตรูแรงขึ้นอีก 50% ครับแล้วก็บวก buff พลังโจมตีให้กับเราด้วยนะครับผมจริงๆน่าจะใช้การ์ด ultimate ก่อนใช้ skill ultimate ของคนอื่นเนาะ จะได้โจมตีเข้าแบบแรงๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับนี่ไงนี่ไงรู้ดิ พอเราใช้การ์ดโจมตีแล้วแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะว่าศัตรูติด debuff ไงน่าเสียดายน่าจะเก็บการ์ดโจมตีไว้ใช้
歌います。
turn นี้ครับแต่ว่าเนื่องจากการ์ดที่ผมใช้เนี่ยเลือกคนนี้เป็นหัวหน้ามันจะมี turn สำรองให้ด้วยถ้าเกิดว่าผ่านไป5 turn นะครับเราสามารถใช้คำสั่ง extra turn ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน อันนี้เอาอะไรดีวะเนี่ย โอเค เสียเลือด6และอะไรนะมองไม่ทันเวรกรรมนึกว่าเติมเลือดไม่ใช่ครับดูผิดนี่ละกันโจมตีไป อีกอันนึงอะไรดี นี่ละกัน
韻律が。
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวใช้ extra turn ครับผม คราวนี้ก็เหมือนกันเล่นได้ใหม่อีก1 turn ครับโอ้โหยุบยับเลยจะเลือกอะไรก่อนดีวะเนี่ยใบแรกกันแล้วกันครับอันนี้คือเติม skill ultimate เนาะ
燃えないように。
แล้วไม่เสียพลังงานด้วยเติมไปเลยเติมไปเลยเผื่อได้ ulti อีกรอบนึง
燃えないように。
แล้วก็เอานี่แล้วกันติดพิษไป ติดอย่างเยอะเลยครับผมแล้วก็โจมตีไป น่าเสียดายการหมดแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ทำอะไร ฮิวไหม มันไม่ฮิวนะมันเติมพลังงานโอเคใช้ได้3ใบ เยี่ยมไปเลยครับ เอานี้มีแต้ม3แต้มฮิวด้วย แล้วก็อีกแต้มหนึ่งนี่แล้วกันโจมตีเน้นโจมตีให้หมด โอเคครับผมบอสเลื่อนหายไปเกินครึ่งแล้ว ตึงเหมือนกันนะเนี่ยบอสนี่ขนาดแบบด่านแรกๆนะ 1-7 เท่านั้นเองครับยังรู้สึกตึงเลยอ่ะ โอเคอันนี้ buff ก่อนกันละกันเนาะพวกเราจะได้โจมตีได้แรงขึ้นครับ นี่ไงมันจะบอกเดี๋ยวนั้นเลยนะว่าจะตีแรงขึ้นนะครับที่เหลือมีแต่โล่ทั้งนั้นเลยศัตรูโจมตีเบามากรอบนี้ที่ไม่ต้องใช้โล่ก็ได้เนี่ย ตีไป แล้วก็ใช้การ์ดของคนที่เราต้องการให้ skill ultimate ขึ้นเร็วๆเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเลือกการ์ดของคนคนนั้นเนี่ยเราจะได้รับแต้ม ultimate ด้วยนะครับ ก็เลือกไปให้หมดเลยก็แล้วกันเนาะ buff เบิร์อะไรเอาให้หมดเลยกลางเกาะอะไรเอาให้หมดเอาให้หมด โอเคผ่าน turn ครับเลือดบอสเหลือแค่123แน่เป็นไงตีไม่เข้าครับเพราะว่าโดน debuff ไปเยอะแล้วดูพิษนี่โคตรแรงแรงแบบแรงมากโอเคมี buff ไหมมีอันนี้
余韻が。
แล้วก็การ์ดใบเมื่อกี้ที่ผมใช้แต่ผมดันไม่ได้อ่านใช่ไหมอ๋ออันนี้คือเสียเลือด6แล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมา2ใบ นี่ไง งั้นโจมตีไปเลยแล้วกันเอาท่าที่แรงที่สุด
無礼者。
ทีเดียวแตกเรียบร้อยครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างท้าทายใช้ได้เลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกระชับปองกันดีกว่าครับมันอยู่ที่ด้านซ้ายล่างนะครับ Awake ตอนนี้มันก็จะมี4ตู้ด้วยกันครับก็คือจะเป็นตู้ตัวละครกับตู้ที่เป็นการ์ดสนับสนุนตัวละครอีกทีหนึ่งนะครับงั้นก็เปิดคนนี้เลยแล้วกันนะครับมีตัวเลือกเดียวนะฮะแล้วตัวเกมเนี้ยแจกมาเยอะเลยนะแจกเป็นร้อยเลยนะครับก็เข้าใจแหละว่าเกมเปิดมาสักพักแล้วใช่ไหมมันแค่เพิ่งลง store ไทยเท่านั้นเองนะฮะโอเคอ่ะลองดูครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือเป็นการ์ดสนับสนุนเนาะ ดูจากทรงแล้วไม่น่ามีของดีครับเป็น rank R สัก9ใบแล้วก็สีม่วงสักใบหนึ่งผมว่าทรงน่าจะเป็นอย่างนั้น โอเคก็ยังคงเป็นการสนับสนุนอยู่เหมือนเดิมอ้าวเดี๋ยวนะมันเปิดทีละ5ใบตอนแรกผมนึกว่า10ใบโอเคไม่เป็นไรงั้นก็เปิดรัวๆเลยกันแล้วกันนะครับนี่เปิดต่อเปิดต่อ skip เลยกันแล้วกันนะครับเรามาลุ้นไปเลยทีเดียว รอบนี้ยังคงเป็นสูตร4+1เหมือนเดิมครับสีม่วง1แล้วก็สีฟ้า4นะครับผมรอบนี้ยังไงมา skip ทรงเดิมเลยอ่ะมันจะได้ตัวละครเมื่อไหร่เนี่ยอยากรู้จริงๆอ่ะเปิดต่อเปิดต่อ โอ้โห ดูจากทรงแล้วเหมือนจะไม่มีตัวละครอยู่เลยนะเนี่ยลองเปิด rate เช็คดูก็มีนี่หว่านะครับแต่ว่ามันอยู่ที่อัตรา 3.03% นะฮะโอเคอ่ะจัดไปครับมันมีครับแค่เราดวงไม่ดีครับไม่มีการันตีตัวละครด้วยคือเปิดไปเลยอ้าวนี่ไงบ่นปุ๊บมาปั๊บคือต้องเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวละครอ่ะ คราวนี้มาเปิดตู้นี้หาการ์ดกันบ้างดีกว่าครับเพราะว่าตั๋วยังเหลือไงอ่ะลองดูครับว่าจะได้กับเขาบ้างไหมครับ สีม่วงเนาะสูงที่สุดที่เราได้ในตอนนี้นะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้คือสีทองเนาะ ลองดูลองดู ก็ยังคงสีม่วงอยู่นะครับไม่เป็นไรไม่ย่อท้อตั๋วยังมี อีกทีนึง แม่รอบนี้ดวงดีขึ้นมาหน่อยครับได้สีม่วง2ใบครับปกติได้สีม่วงใบเดียว โอเคครับขอเปิดรอบสุดท้ายแล้วนะครับรู้สึกว่าเปลืองตั๋วไงไม่รู้เก็บไปเปิดหาตัวละครดีกว่ามา เอ้ยได้พอดีเลยพอบอกเปิดรอบสุดท้ายปุ๊บได้ปั๊บ ทีนี้เรามาเปิดตู้ที่3กันบ้างดีกว่าครับอันนี้จะใช้ตั๋วอีกสกุลหนึ่งนะครับแล้วมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนธาตุได้ด้วยนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะการันตีธาตุนี้เท่านั้นครับเขาแค่บอกว่ามันมีโอกาสได้เฉยๆนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ไงว่าแปลผิดหรือเปล่าก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะเปิดดูเปิดดูมา skip เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไม่มีทรงว่าจะได้ตัวละครเลยคือตัวละครได้แบบยากมากๆจริงๆเกมนี้ โอเคต้องให้บ่นครับถึงจะโผล่ออกมา เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนธาตุดูกันแล้วกันนะครับ ก็คือผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นตัวนี้ไง พอผมเปิดกระชับปองเจ๊ผู้หญิงคนเมื่อกี้ได้อะมันใส่ด้วยกันไม่ได้เฉยเลย คือมันเหมือนกับว่ามันอยู่คนละฝ่ายกัน มันใส่ด้วยกันไม่ได้ซะอย่างนั้น เดี๋ยวลองเลือกอันนี้ดู โอเคนะครับ โอ้ยทำไมเราไม่เลือกอันนี้ตั้งแต่แรกวะไม่เป็นไรลองเปิดดูครับ ตั๋วหมดไม่เป็นไรครับ ใช้จ่ายด้วย Silver Core ได้นะครับ Silver Core ก็เป็นเพชรที่เขาแจกฟรีนั่นแหละครับ ไม่ต้องเติมเงินก็ได้ ดูทรงแล้วน่าจะได้ตัวละครยากเหมือนเดิมครับผม ขออีกทีดิ ทำไมตัวละครเกมนี้มันได้ยากจังวะ ขออีกทีขออีกที โอ้ น่าเสียดายจังเพชรหมดซะแล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ในกระเป๋าเนี่ยบางทีมันจะมีพวกไอเทมที่เขาแจกมาจากกิจกรรมต่างๆอ่ะเปิดแล้วได้ตัวละครด้วยนะครับ ก็ลองมาเลือกดูกันแล้วกันว่าอยากจะได้ใครครับ โอเค ทีนี้ไปอัปเกรดตัวละครกันครับ คลิกที่คำสั่งสมองตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี่เป็นตัวละครที่เรามีใช่ไหม คลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กด Detail ด้านขวาล่างนะครับ มันก็จะมีให้เราอัพหลายอย่างเลยครับ ถ้าอันแรก State อันนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดเลเวล กดที่เดิมครับด้านขวาล่าง แล้วก็เลือกไอเทมได้เลย หรือจะ Auto Insert ก็ได้นะครับผม แค่นี้แหละจบ ส่วนต่อมาจะเป็น skill หรือว่าการ์ดของเรานั่นเองครับ ถ้าคิดว่าการ์ดใบไหนเราใช้บ่อยมากๆเนี่ย เราอาจจะอัปเกรดอันนั้นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องไปทำการหาไอเทมมาก่อน ซึ่งเกมนี้มีบอกนะครับว่ามัน drop จาก dungeon อะไรบ้าง หรือว่าไปแลกเปลี่ยนได้ที่ไหนบ้าง ส่วน Enlighten ก็คือปลดดาวนั่นเองครับ ท่านผู้ชมจะต้องเปิดกระชับปองซ้ำมาก่อนเนาะ แล้วเราก็เอาเศษของน้องเขาเนี่ยแหละครับมา activate เพื่อเพิ่มความสามารถของ Passive Skill ของเราได้ ส่วนต่อมาเป็น Talent ครับ อันนี้อารมณ์ประมาณ Passive ของตัวละครครับ และสามารถปลดล็อก Passive อันใหม่ได้ด้วย แต่ว่าต้องเลเวล 30 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกได้ครับ ส่วน Archive ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เป็นแค่เนื้อเรื่องของตัวละครกับเสียงพากย์ต่างๆ เท่านั้นเองครับ ส่วนการ์ดสนับสนุนจะอยู่ที่ระบบกระเป๋าของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีการ์ดซ้ำก็สามารถมาอัปเกรดได้ คือมันไม่มีการอัปเกรดเลเวลอะมีแต่การหาการ์ดซ้ำมาปลดล็อกความสามารถเสริมเท่านั้นเองครับ กด Quick Insert ก็ได้ ถ้ามันมีเดี๋ยวมันจะใส่การ์ดที่ซ้ำมาให้ตรงนี้เลยครับ ก็สะดวกสบายดี แต่ถ้าเกิดเรามีการ์ดซ้ำแล้วมันไม่ยอม insert ให้ครับ แสดงว่ามันติดล็อกการ์ดอยู่ครับ ก็แค่ไปคลิกที่การ์ดแล้วกดล็อกออกแค่นี้แหละครับผม ก็ค่อนข้างน่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ คือมันไม่จำเป็นต้องล็อกให้เราทุกใบที่เราเพิ่งได้มาก็ได้อะเนาะ อันนี้อยากให้เกมแก้มากๆครับ และถ้าเกิดการ์ดไหนเราไม่ใช้แล้วก็สามารถเอาไปย่อยได้นะครับ เวลาย่อยก็จะได้รับเงินเป็นการตอบแทนแค่นั้นแหละครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ให้ดูด้านซ้ายครับ มันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับ ก็แตะเข้าไปได้เลยครับ เอาที่สำคัญสำคัญกันละกันนะครับ ก็คือพวกการตั้งค่ากราฟิกนั่นเอง พอดีผมเล่นเวอร์ชัน PC มันก็เลยอาจจะมีการตั้งค่าที่เยอะกว่าในเวอร์ชันมือถือนะครับ ส่วนกราฟิกก็ตรงนี้ Custom เห็นไหมมีการปรับ Special Effect แล้วก็มีการตั้งค่า FPS แบบ 60 FPS ด้วยนะ ส่วนภาษาผมก็ได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วใช่ป่ะว่ามันมีภาษาอื่นๆ นอกจากภาษาจีนด้วยภาษาไทยก็มีแต่ว่ามันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็เลยเล่นภาษาอังกฤษไปก่อน ส่วนใครเล่นเวอร์ชัน PC นะครับมันจะมีให้เราปรับปุ่มด้วยนะ บางทีอาจจะไม่ถนัดเอาเมาส์คลิกอะไรเงี้ยครับก็กดได้เลยครับ อย่างเช่นเลือกการ์ดเงี้ยหมายเลข1 2 3 4 ก็คือกดที่หมายเลขได้เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยไม่มีการปรับเสียงพากย์นะครับ คือตัวเกมเป็นพากย์ญี่ปุ่นตั้งแต่แรกเลย แต่ไม่ใช่เกมญี่ปุ่นเนาะเป็นเกมจีนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Account ก็คือ ID ของเรานั่นเองครับ ลองดูว่าได้ล็อกอินมาตั้งแต่แรกเปล่า ถ้าไม่ได้ล็อกอินก็มาที่นี่เพื่อทำการล็อกอินได้ ส่วนใครที่มี item code ก็มากรอกได้ที่ Redemption Code เลยครับ